อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะก็ ชาว YouTube นะฮะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามผมเอาไว้แล้วก็ Subscribe ผมเอาไว้นะฮะ วันนี้นะฮะก็ Super Cub เหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ก็เป็น Super Cub นะฮะพอดีทาง Exciter เนี่ย ช่างทำรถแข่งอยู่ตอนนี้นะฮะช่างที่จะทำคันนี้เนาะนะฮะเดี๋ยวเรามา spoil หน่อยนึงแล้วกันเดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนสเตอร์กันก่อนแล้วกันนะฮะก็ โอเคก็เดี๋ยวเรามา แกะกล่องชิวหน้ากันเลยเรามาติดตั้งชิวหน้าเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือพัสดุนะฮะอันนี้สั่งที่ไหนเหรอก็ H2C เลยครับเพื่อนๆคงไม่ลำบากนะฮะที่จะไปหานะฮะ พอดีจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วเขา เวลาผมบอกไปเขาก็ได้ผลประโยชน์ มันเป็นเรื่องของธุรกิจแล้วว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะ จริงๆครับเพื่อนๆ search เดี๋ยวนี้ Google อ่ะมันบอกหมดแล้วฮะ นะฮะอย่างผมบอกว่าผมบอกของไปชิ้นหนึ่งอ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะรีวิวอย่างเงี้ยเขาขายของแต่ว่าผมซื้อของเขาเต็ม เอาจริงๆมันก็ จริงๆมันก็เป็นเรื่องน้ำใจเนาะแต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าผม ซื้อเรามาติดตั้งรีวิวอะไรประมาณเนี้ยเนาะผมก็ถ้าไม่ซีกันจริงๆอ่ะผมคงไม่บอกร้านหรอกผมขอสงวนสิทธิ์ตรงนั้นแล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็อย่าว่าผมเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ H2C ก็ Shopee แล้วกันนะฮะ search ยังไงก็เจอนะฮะ ผมให้ดูชิว H2C เป็น Work Tuning ของ ในส่วนของพวก Cub House พวก Honda เนาะH2C เมื่อก่อนเราจะคุ้นพวก HRC มั้งนะฮะผมเดาๆนะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึก Honda จะเปลี่ยนมาเป็น H2C ก็หลายๆหลายๆอย่างละนะฮะหลายๆหลายๆอะไร นะฮะ โอเคแล้วก็แพ็กเกจ
อันนี้ก็ยังไม่มีเคยมีใครรีวิว
ค่อนข้างดีมากเลย
ใกล้ๆเลยเนาะพูดถึง
ก็เดี๋ยวรีวิวใกล้ๆให้ดู
ครับผมยังไม่เคยมีใครรีวิวแบบ
ก็
โฟกัสให้ดูเลย
เดี๋ยว
หาดูยากนะ
เรามาให้ดูมันก็ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ manual install ภาพค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ ดูง่าย ติดตั้งง่ายบอกได้เลยโอ้ คือถ้าใครดู manual แล้วติดตั้งไม่ได้เนี่ยคือ ไม่ต้องทำอะไรกับรถหรอกฮะอ่ะเพื่อนๆดูนะฮะผมว่านะ เนี่ย by Thai Honda Manufacturing ก็คือ0 0นะฮะ ชิวแต่งศูนย์นะฮะให้อะไรมาบ้างในกล่องก็จะมีชิวนะฮะเดี๋ยวดูชิว ความซีเรียสของชิวที่เราใช้กันนะเราต้องการชิวที่มันใสๆเนาะโอ้โหใสวับเลยฮะ
ชิวใสไม่หลอกตาเนาะ
โอ้โห ผมว่าดูดิ คือเขาปั๊มมานะฮะไม่ใช่เป็นสกรีนหรือก็ยิงเลเซอร์นะมันปั๊มนูนๆเลยนะฮะ เป็นโอ้ผมว่าสวยอะมันแล้วมันก็
ไม่ต้องลอกพี่
ไม่สูงมาก
เราติดตั้งแบบหุ้มถุงเลย
ดูงานนะฮะ เก็บความคมมาดีมากนะฮะ เก็บความคมมาดีมากเลยเนี่ยไม่บาดมือเลยนะฮะแล้วก็ เป็นอะคริลิก ที่สวยเลยล่ะนะฮะ ผมให้ดูนะฮะ ผมให้ดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็น
อ่ะรีวิวที่ดี
เห็นนะ สวย เงาวิ่งเลยอ่ะดูดิดูสะท้อนออกไปถ้ากล้องมันไม่สะท้อนก็จะเห็นนะ
ครับเงาวิ่งเลยเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้น
เนาะ ดูข้างนอก
ดูฝั่งว่าเราสอง
มันจะต้องไม่หลอกตาเนาะ
อ่า
อันนี้อาจจะเป็นคราบมันๆนิดนึงจากฟิล์มเนาะ
อืม
นะฮะประมาณนี้ก็
ใสมาก
ส่วนสูงก็อยู่ประมาณสัก ไม่ถึงฟุตนะแต่ผมว่าถ้ามันอยู่ในระดับนี้มันก็กำลังจะสวยเลยล่ะ
อืม
นะฮะเว้าไฟหลบไฟผมว่ากำลังดีเลยนะ นะฮะ
ไม่สูงมากครับ
โอเค อันนี้ก็ผ่านไปเนาะ ชิวอันนี้ซื้อมากี่บาทนะโต้ง
พัน 1,500ครับ1,500
1,500 1,500ได้ขนาดนี้ก็ ของพี่ใช้แลมเบสต้า งานยังไม่ดีขนาดนี้เลยงานโอท็อปในไทยเนี่ยแหละครับ2,600นะฮะ
อืม อาศัย Honda เนอะ
มัน
ว่า
อุปกรณ์มันก็แต่งตามราคาผมว่าจริงๆแล้วผมว่า Super Cub เนี่ยไม่ได้แพงนะ คืออะไรของแต่งศูนย์เนี่ย Work Tuning เนี่ยไม่แพงเลยอ่ะผมว่า เป็นรถที่น่าใช้ คันหนึ่งเลยล่ะ โอ้โห ผมจับดูแล้วเหมือนสแตนเลสอะสแตนเลสแล้วก็ชุบโครเมียมด้วย เหมือนน้ำหนักเหมือนสแตนเลสเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นขาจับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขาจับ
อืมครับ
ขาจับ ขาจับนะฮะคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็มีอะไรให้อีกอะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกบูทนะฮะ บูทนะฮะโอ้โหบูท
อือหือ
ผมให้ดูนะว่า
สวยผาย
บางทีเพื่อนๆดูในภาพอะเพื่อนๆอาจจะไม่เจอรายละเอียดนะฮะอันนี้จะเป็นไนลอน
โอ้
ไนลอนที่เอาไว้รองระหว่างชิวกับน็อตเนาะแล้วไนลอนมันก็มีความยืดหยุ่นแล้วมีความเหนียวด้วย นะฮะแล้วก็เฮ้ยงานค่อนข้างดีเลยอ่ะดูเห็นไหมมน งานโคตรดีอ่ะงานสวยงานสวยงานสวยนะฮะ
ว่าไปในไทยไม่มีรีวิวแบบนี้เนอะพี่เนอะ
ผมว่า ก็เราก็ทำให้ดูดีกว่าเราก
เออ็แบบ close up แบบนี้
จริงๆเราก็ชอบซื้อของมาใส่ด้วยแล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะเนี่ย ก็คือเนาะถ้าติ้งต่างเอาก็อย่างนี้ข้างละแค่นี้นะอ่ะหมดแล้วแล้วก็ชิวนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยเดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆเนาะนะโอเคครับ เพื่อนๆใช้ ประแจเบอร์14นะฮะ ขันตรงนี้เดี๋ยวผมเดานะงงๆนะฮะว่า มันเอาออกด้านไหนนะฮะ มันต้องมีออกด้านหนึ่งนะฮะเพื่อนก็ลองดูแล้วกัน โอเค เพื่อนๆเอาออกอันล่างเลยนะฮะเอาออกอันล่าง แต่ในเมนวลเขาให้เอาสองอันนี้แยกออกจากกันนะฮะเดี๋ยวสักครู่ครับ เรา เดี๋ยวครับ พูด
อืม
อันนี้มันมีรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะ เห็นไหมรูไม่เท่ากันนะฮะเอารูใหญ่ไว้นี่นะฮะก็ตามเมนวลเลยฮะ คือผมบอกตรงนะผมงงกับขากระจกมากเลยเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายเนี่ย เนี่ยแม่ง
หักนี่เลย
เพื่อนๆใส่ไปแล้วเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องไปตึงให้มันแน่นมากนะฮะเดี๋ยวค่อยยึดอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับเพื่อนๆก็ ใส่เข้าไปแบบ อันนี้ผมก็ใส่ตามเมนวลนะฮะ ใส่ตามผมก็ได้ฮะดูคลิปผมแล้วก็ใส่ตามก็ได้ โอเคเราก็จะได้เสา แล้วล่ะ ตากล้องเก็บให้หน่อย เพื่อนๆจะเห็นขาจับโทรศัพท์ด้วยนะฮะ ว่ามันจะใส่มาด้วยทีนี้เพื่อนอาจจะสงสัยเฮ้ยมันสูงมันต่ำหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยไม่ฮะเดี๋ยวเราเลื่อนชิวได้ฮะเราปรับที่ชิวได้ครับ โอเค เราก็ตั้งเสาก่อนนะฮะ ต่อแต่นี้ เราก็ จะมาใส่ชุดนี้นะฮะ ข้างล่างเลยครับไป เพื่อนๆจะสังเกตเห็น ตัวบูทเป็นแกดเจิตยางเนาะมันเป็นไนลอนฮะอย่างนี้ เพื่อนๆก็เห็นไหมมันจะรองระหว่าง แผ่นอะคริลิกเรานะฮะแล้วก็ ตัวน็อตไม่ให้มันไปกระทบแผ่นโดยตรงเนาะ เพื่อนก็ใส่ไปเลยฮะมันจะมีทั้งหมด4ตัวเนาะ ครั้งละ2ตัวครับอันนี้เพื่อนๆก็อย่าไปชึ่งไป ยันมันตึงไป นะฮะ เพื่อนๆต้องมีนะฮะไอ้อันนี้แผ่นแตกนะตอนเรายึดอ่ะอาจจะแตกได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะก็ดูเมนวลก่อนนะฮะ อาจจะมีวิธีใส่กันหลายๆอย่างเนาะแต่ว่า วิธีผมก็คือมันก็เหมือนกันแหละฮะ ทำตามเป้าหมายเดียวกัน ครับ
โอ้โห
นะฮะ ก็ด้วยภาพนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นตัวรองเนาะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยเสามันอาจจะสูงกว่าแต่อย่าลืมนะฮะเรามาปรับ balance ตรงนี้นะครับ นี่เห็นนะ เราปรับ balance ที่เสานี้นะครับเดี๋ยวเราก็ ใส่เสาอ้อเสามันจะเอ็นมาด้านนี้นะฮะ เอ็นมาด้านนี้เนาะ เอ็นเข้าหา ตากล้องช่วยจับแฮนด์หน่อย โอ้ อ๋อติดน็อตเดี๋ยวแป๊บนึง ติดน็อตตากล้องจับชิวไว้นิดนึงแป๊บเดียว นะแล้วก็ สไลด์ลงมานะครับ แล้วก็สไลด์ลงมา สไลด์ลงมาปึ๊บ นะครับแล้วเราก็เริ่ม ตั้งแล้ว ตั้งเนี่ยเพื่อนๆก็ดูไกด์ จากมุมไฟเลี้ยวมั่งอะไรมั่งเนาะ ผมก็เริ่มตั้งเนาะครับ
ขอเวลาตั้งสักครู่แล้วกันเนาะ ขอไล่ตั้งเรื่อยๆ
นะฮะเพื่อนๆผมก็ได้ติดตั้งไปแล้วแหละนะฮะก็ตัดเป็นช่วงๆมันไม่มีอะไรบ้างหรอกครับที่ตัดอ่ะก็คือว่า มันอยู่ในช่วงปรับกระจกเล็งปรับกระจกอะไรประมาณเนี้ย คือมันก็ไม่รู้จะบอกยังไงไงมันก็เลยแบบตัดออกไปบ้างนะฮะก็ติดตั้งไม่ยากหรอกมีเมนวลชัดเจนนะฮะ แต่ก็เพื่อนๆก็ตั้งกระจกให้ตรงกันเองเอาละกันนะฮะแต่ของผมเลือกที่จะเว้นระยะไว้ขนาดนี้นะฮะจะคือตั้งขึ้นไปสูงก็ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะน็อตชิวน็อตอะไรพวกนี้เพื่อนๆใช้น้ำยากันคลายนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะฮะน้ำยากันคลายน็อตที่มันจะหายที่มันจะคลายเนี่ยคลายตัวคือมันมีการโต้ลมหรือว่ามีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้น็อตคลายนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะไม่ต้องไปใช้เยอะนะฮะของผมใช้สีฟ้านะฮะมีหลายยี่ห้อเลยแหละก็น้ำยากันเกลียวคลายเนาะน้ำยาล็อกเกลียวเขาเรียกอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้กันนะฮะก็คือน็อตเพื่อนๆจะไม่ได้หายนะฮะก็เนี่ย1 2 3 4ใช้ทุกจุดอะไรฮะ นะครับมันก็แค่ล็อกเฉยๆมันไม่ใช่แบบ <laughs> เหมือนกาวตาช้างไขไม่ออกไม่ใช่นะฮะก็โอเคภาพ ผมดูผ่านกระจกเนี่ยสวยนะฮะวิวสวยแล้วก็ เราสามารถที่จะเห็นข้างนอกด้วยตาเปล่าก็ได้นะฮะแล้วก็ ที่ผ่านกระจกก็ไม่หลอกตานะฮะก็เห็นนะฮะเอาไว้ลมโต้ๆหรือว่าฝนตกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าตัวอย่างผมสูง170นะฮะก็อาจจะเหมาะก็คงพ้นนะฮะ พ้นลมไม่ตีหน้านะฮะก็แล้วก็ได้หมวกกันน็อกด้วยก็คง มันจะมาในลักษณะเนี้ยคงถึงหมวกกันน็อกก็คงจะเลยไปนะฮะก็โอเคนะฮะ อาจจะโต้ลมมากไปหน่อยนะฮะเดิมๆแต่ว่าสาย touring หรือสาย Grab สายอะไรเขาไม่ได้สนใจนะฮะความเร็วไปนู่นนี่นั่นเขาขอความสะดวกสบายของเขานั่นเองนะฮะก็เหมาะนะฮะกับสาย touring แนะนำเลยนะฮะ Grab Rider ต่างๆนานา GrabFood ต่างๆนานานะฮะก็เหมาะไปรษณีย์ก็เหมาะนะฮะเหมาะมากเลยนะฮะได้ สิ่งอำนวยความสะดวกไปได้แก้วเยติอะไรไปก็ยิ่งโอเคนะฮะยิ่งทำให้รถดูแบบ มันเท่ขึ้นนะฮะเท่แบบเหมือนคล้าย touring นะฮะโอเคถ้างั้นเราขอบคุณมากนะฮะที่มา ดูผมติดตั้งชิวเจ้า Super Cub คันนี้ให้กับน้องเขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าดูกองเลดนะฮะ เดี๋ยวกองเลดจะมาละนะฮะเดี๋ยวใส่กองเลดให้ดูนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำอะไรเดี๋ยวก็ค่อย ติดตามกันแล้วกันนะฮะกับ Super Cub คันนี้นะ Super Cub Super Cub สายอึด Super Cub สายอึดนะฮะประมาณนั้นนะโอเคถ้างั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ